สวัสดีค่ะ จริงๆชื่อนางสาวประกายมุข ชุ่มอุระนะคะ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ปัจจุบันก็ศึกตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ เอ่อ กำลังจะเริ่มเรียนปีหนึ่งใหม่นะคะ เพราะว่าซิ่วมาค่ะ ก็วุฒิเป็นวุฒิม หกนะคะ แล้วก็มีเพื่อก็มีเป็นรำไทย เต้น แล้วก็ร้องเพลงค่ะ แล้วก็ลิปซิงค์ในการร้องเพลงนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็ไงก็ฝากงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น